หลายคนเนี่ย เวลา ยืนอยู่ ริมหน้าผา ผาสูงเนี่ย จะรู้สึกกลัว อีกกลัวนี่ไม่ใช่กลัวพลัดตกลงไปข้างล่างนะ แต่กลัวว่า ตัวเองเนี่ยจะกระโจนลงไป มันก็แปลกนะ คนเราเนี่ยก็มีธรรมชาติหรือสัญชาตญาณรักตัวกลัวตาย แต่ทำไมมีความคิดแบบนั้นขึ้นมานะ ความคิดว่าเนี่ย ตัวเองจะกระโดดลงหน้าผา พอมีความคิดนี้ขึ้นมานี่มันก็กลัวเลยนะ เพราะว่า ยังไม่อยากตาย แต่ทำไมมีความคิดอย่างนั้นขึ้นมานะ เพราะมันก็มีเสียงนะมีเสียง ยุนะ กระโดดลงไปเลยกระโดดลงไปเลย หลายคนเนี่ยเขา พอเจอเหตุการณ์แบบนี้เขาก็เลยกลัวขึ้นมาเลย เพราะกลัวว่าจะกระโดดลงไปจริงๆ ไอ้เสียงยุแบบนี้นี่มันก็ จะว่าไปมันก็ไม่ใช่เป็น สิ่งที่ พิเศษหรือประหลาดอะไรนะ เพราะในบางสถานการณ์เนี่ย เราก็จะพบว่ามันมีเสียงยุ ที่แปลกๆยุให้ทำในสิ่งที่ไม่สมควรทำ อย่างเช่นบางคนเนี่ย เจอกระเป๋าเงินนะ หรือว่ากระเป๋าเอกสารซึ่งข้างในมีเงิน เป็นแสนเป็นล้านเนี่ย มันจะมีเสียงยุนะว่า อย่าไปคืนเจ้าของหรือว่าอย่าไป แจ้งตำรวจเลยนะ เก็บเอาไว้ดีกว่า คนที่มีเสียงยุแบบนี้เนี่ยก็ปกติก็เป็นคนที่ ไม่ใช่ขโมยขโจรอะไรนะ ก็เป็นคนที่ ปกติธรรมดา แต่พอมีทรัพย์จำนวนมากนี่ อยู่ต่อหน้า แล้วก็ยิ่งไม่มีคนเห็นเนี่ย แม้ใจหนึ่งเนี่ยมันก็จะมี ความคิดที่จะไปคืนเจ้าของหรือว่าไปแจ้งตำรวจ แต่ไม่มีเสียงยุแบบนี้ เก็บไว้ เป็นของตัวเองดีกว่านะเพราะว่ายังไงก็ไม่มีใครรู้หรอก หรือบางคนอาจจะเจอ แหวนเพชรสร้อยทองที่มีคนลืมไว้ในห้องน้ำ ความคิดแรกนี่ก็ อยากจะ เอาไปคืนเจ้าของ แต่ก็มีเสียงยุนะว่า เก็บเข้ากระเป๋าตัวเองดีกว่า อันนี้ไม่นับในคนที่ อาจจะ ดูแลรับผิดชอบเรื่องการเงิน นะ แล้วก็ พอเห็นหรือบังเอิญเกิดเห็น ช่องโหว่ ทั้งที่ไม่เคย ทุจริตมาก่อนนะแต่ว่ามันก็จะมีเสียงยุว่าเนี่ย เรา เอาเงินเข้ามาดีกว่า ไม่มีใครรู้หรอก ยิ่งคนที่ร้อนเงินอยู่แล้วนี่เสียงยุนี่มันจะ ดังมากแล้วก็ดังระงมเลย มันก็เป็นเสียงเดียวกับหน้าที่ยุให้หลายคนเนี่ย ไปเสพยา หรือว่าลอง กินเหล้า ทั้งที่ไม่เคยนะ เสียงยุในหัวของนักเรียนวัยรุ่น มันจะ ดัง อยู่ในหัวของหลายคนเลย ลองเสพยาดูดิเอาหน่อยนะ แล้วก็จะมีเหตุผลนะ มีข้ออ้างว่า ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ ไม่มีใครรู้หรอกนะ หาประสบการณ์ดู จะได้รู้ว่ามันไม่ดียังไงบ้างมันก็จะมี เสียงหว่านล้อมนะนอกจากเสียงยุแล้วก็มี เหตุผลหว่านล้อม บางคนที่มี คู่มีแฟนหรือมีคู่ครองแล้ว บางครั้งก็จะมีเสียงยุนะ น่าจะมีกิ๊กนะ หรือลอง นะ นอกใจ คู่รักสักครั้งหนึ่ง ทั้งที่อาจจะไม่เคยมีประวัติในทางนี้นะแต่ว่า จู่ๆมันก็มีเสียงยุเสียงแย่ คนเราเนี่ยมักจะถ้าสังเกตดูมันจะมีเสียงยุทำนองนี้อยู่ ในบางครั้งบางคราว มันเป็นเสียงยุที่ทำให้เรา อยากจะลอง ทำสิ่งที่ไม่ดีหรือผิดศีล จะเรียกว่ามันเป็นเสียงยุของเจ้าตัวร้ายก็ได้นะ ในจิตใจของปุถุชนเนี่ย มันจะมีเจ้าตัวร้ายเนี่ยที่มันคอยยุคอยแหย่ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงคนที่ ติดเหล้าหรือว่าติดการพนันแล้วนะอันนี้เนี่ย มันไม่ใช่เสียงยุแล้วล่ะนะมันเกิดความโลภ มันกลายเป็นความเคยชินเป็นนิสัยไปแล้ว แต่เสียงยุที่ว่านี่มันจะเกิดคนที่ยังไม่เคย เรียกว่าคนที่ เรียบร้อยนะ ไม่เคยทำสิ่งที่ไม่สมควรแต่ว่ามันก็จะมีเสียงยุเสียงแหย่ลองทำดู หลายคนเนี่ยก็เผลอ ทำหรือว่าบางครั้งก็รู้สึกต้องต่อสู้นะกับไอ้เสียงยุเสียงแหย่นี้ บางทีมันก็ยุนะ แหย่ให้ จ้วงจาบครูบาอาจารย์ หรือว่ากล่าวความจ้วงจาบพระรัตนตรัย บางคนนี่บอกว่าเวลา ไหว้พระสวดมนต์นี่กราบพระพุทธรูปเนี่ยมันจะมีเสียง ยุเสียงแหย่นะให้ จ้วงจาบนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บางทีไม่ใช่แค่เสียงยุนะมันเป็นเสียงด่าจริงๆเลย เสียงจ้วงจาบจริงๆรวมถึง ยุให้ ต่อว่าพ่อแม่ ต่อว่าครูบาอาจารย์ แล้วไม่มีเสียงประเภทว่า คอยเสียมนะ คอยเสียมเนี่ยว่า แฟนเรานี่มันจะนอกใจหรือเปล่านะ ดูท่าทางมีพิรุธ ทั้งที่เขาก็อาจจะ ไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะแต่มันมี เสียงที่เสียมนะ ว่าเขาเนี่ย นอกใจเราหรือเปล่าหรือนอกใจเราละมั่ง หรือว่า เสียมว่าเนี่ยเพื่อนร่วมงาน เขากำลังหักหลังเราเขากำลังเลื่อยขาเก้าอี้เรา มันชวนให้เราคิดไปในทางลบทางร้าย ที่ทำให้หวาดระแวง คนนั้นคนนี้ และใครในถ้าเผลอเชื่อเสียงยุเสียงแหย่หรือเสียงเสียมเนี่ย มันก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมา กับคู่ครองกับเพื่อนร่วมงาน เพราะไปคิดจริงจังว่าเนี่ยเขานอกใจบ้างหรือว่าเขากำลังเลื่อยขาเก้าอี้ บางครั้งก็เป็นเสียงที่ ทำให้เราเป็นทุกข์นะเพราะว่ามันชวนให้คิดลบคิดร้าย ลูกหรือว่า คนรักเนี่ยกลับบ้านดึกหรือว่าไม่กลับมาบ้านสักที ผิดเวลา มันก็จะคิดลบคิดร้ายหรือว่า เขาไปเที่ยวกิ๊กไหม หรือว่าเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า พอคิดแบบนี้เข้าโหมันก็เกิดความทุกข์เกิดความร้อนรุ่มขึ้นมา ทั้งที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เนี่ยในจิตใจของเราเนี่ยนะมันจะมีเสียงยุเสียงแหย่หรือว่า เสียงที่คอยเสี้ยม นะให้เกิดความระแวง อยู่เป็นครั้งคราวหรือว่าอาจจะเกิดขึ้นบ่อยๆ อันนี้เรียกว่ามันเป็นผลงานของ เจ้าตัวร้ายนะที่มัน ซุกซ่อนอยู่ในใจของเรา ซึ่งบางครั้งก็ ทำให้เราเผลอ ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องผิดศีล ทำถ้าเราหลงเชื่อมัน หรือบางครั้งก็ ฉุดให้ใจเราเนี่ย ไปจมอยู่กับความทุกข์เนี่ย เช่นเวลาคิดลบคิดร้ายนะว่าลูกเรา เขาคบเพื่อนไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยกลับบ้านเดี๋ยวเขาติดยาไหม หรือว่าเวลาเขาไปสอบเนี่ย สายสอบไม่ได้ ทั้งที่ยังไม่ทันรู้ผลเลยนะแต่ว่า พอคิดไปแล้ว มันก็ทำให้เกิดความวิตกกังวลเกิดความเครียด อันนี้ว่ามันเป็นเสียงที่ฉุดให้เราเนี่ย ลงต่ำจมอยู่ในความทุกข์ หรือไม่ก็ บางที เป็นเสียงที่คอยซ้ำเติม ความทุกข์ให้กับเรา เช่นเวลาเราทำอะไรผิดพลาด ทั้งที่อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่นะแต่มันก็จะมีเสียง ดังอยู่ในหัวเนี่ย แกมันแย่มากนะ ทำไมถึงทำอย่างนั้นกับเขา ทำไมถึงปล่อยปละละเลยทำไมไม่ใส่ใจ บางทีเราก็รู้ว่าเราทำผิดนะอาจจะทำผิดทำไม่ดีกับพ่อแม่ ขึ้นเสียง หรือว่าต่อว่าท่าน ท่านก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองอะไรแต่ก็จะมีเสียง ซ้ำเติมเราแกมันแย่แกเป็นลูกทรพีลูกอกตัญญู อย่างนี้ นะไม่มีวันเจริญเนี่ย คิดว่าทุกคนเนี่ยนะก็คงจะเจอ เหตุการณ์ทำนองนี้นะ เพราะว่าในใจของเราเนี่ยมันก็จะเรียกว่ามันมีเจ้าตัวร้ายเนี่ย ที่คอยยุแย่คอยเสี้ยม คอยทำให้เราเขว คอยซ้ำเติม โบยตีตัวเรา หรือว่าคอยฉุดให้ใจเราเนี่ย จมอยู่ในความทุกข์ และอีกบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่า จัดการกับ เสียงเหล่านี้ไม่ถูกต้องนะ เช่นคล้อยตามมันหรือบางทีก็พยายามต่อสู้กับมัน ต่อสู้อย่างไม่ถูกต้องนี่ก็เกิดเป็นทุกข์นะ เช่นคนที่มีเสียงกลด่าพ่อแม่อยู่ในหัวเสียงจ้วงจับพระรัตนตรัยเนี่ย เราพยายามที่จะกดข่มพยายามที่จะ ปฏิเสธผลักไส ไม่ให้ เสียงเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้น แต่ยิ่งห้ามนะมันก็เหมือนยิ่งยุ ยิ่งผลักไสมันก็ยิ่งต่อต้าน แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็กลายเป็นเสียงที่ กล่าวหาโจมตีตัวเองว่าแกมันเลว ไปจ้วงจับพระรัตนตรัยได้ยังไงไปคิดอย่างนั้นกับครูบาอาจารย์ได้ยังไงไปคิดอย่างนั้นกับพ่อแม่ได้ยังไง หนักเข้าไปใหญ่เลย บางคนนี่ ถึงกับคิดฆ่าตัวตายเลยนะว่าฉันเป็นคนเลว โดยที่หารู้ไหมว่ามันเป็นเสียงของไอ้เจ้าตัวร้ายนะที่มันคอย สร้างความปั่นป่วนในจิตใจของเรา เราต้องรู้จัก อุบายของเจ้าตัวร้ายแล้วก็รู้จักเท่าทันเสียงยุเสียงแย่เหล่านี้ แล้วก็เกี่ยวข้องกับมันอย่างถูกต้อง ซึ่งปกติเนี่ยมันก็มักจะเกิดขึ้นในยามที่เราหลง เวลาเรา หลงเนี่ย เข้าไปในความคิดหรือว่าหลงเข้าไปในอารมณ์เนี่ยมันก็จะมีเสียงพวกนี้ โผล่ขึ้นมา ทิ่มแทงเราหรือว่า ชวนให้เราเขวหรือว่าหว่านล้อมให้เราทำไม่ดี หรือว่าบอยตีซ้ำเติมตัวเอง และความหลงเนี่ย บ่อยครั้งก็เกิดขึ้น ในยามที่ มีการรับรู้ที่เราเรียกว่าผัสสะ ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส หรือเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะ กับเราเนี่ย แล้วเรารับรู้เหตุการณ์เหล่านั้น พอรับรู้แล้วเนี่ยนะหรือพอเกิดผัสสะขึ้นมาแล้วเนี่ยหรือเกิดการกระทบขึ้นมาเนี่ย มันเกิดอารมณ์เช่นความกลัวเกิดความอยาก หรือว่าเกิดความ ยินร้าย หรือแม้กระทั่งยินดี ไอ้ตอนนั้นแหละนะที่ ความหลงนี่มันจะเข้ามาแทรก และพอหลง ความหลงเข้ามาแล้วนะไอ้เจ้าตัวร้ายนี่มันก็ได้ช่องเลยที่มันจะ หาทางยุแย่เสี้ยม นะหรือว่า ก่อกวน สร้างความปั่นป่วนในจิตใจของเรา มันมีอำนาจเหนือเรา ก็เพราะ เราปล่อยให้ความหลงมาครองใจและความหลงเนี่ยก็อย่างที่บอกนะมันมักจะเกิดขึ้นในยามที่เรา รับรู้นะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสหรือแม้แต่ธรรมารมณ์ นะที่เรียกว่าเกิดการกระทบหรือเกิดผัสสะขึ้นมา ที่จริงเนี่ยเมื่อมีการกระทบหรือผัสสะเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่เป็นว่าจะต้องเกิดอารมณ์เกิดความดีใจเสียใจเกิดความยินดียินร้ายนะ หรือว่าเกิดความหลง เราสามารถจะรับรู้ สิ่งต่างๆได้ อย่างมีสติ สติมันสำคัญมากนะเวลา เกิดการกระทบขึ้นมา แต่ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยจะให้ค่าให้ความสำคัญกับสติเท่าไหร่ พอ ไปรับรู้อะไรเนี่ย ก็ปล่อยใจไปตาม อารมณ์ที่เกิดขึ้น ตามมา จากการกระทบนั้น เช่นดีใจเสียใจยินดียินร้าย พอใจไม่พอใจ แล้วก็ตามมาด้วยความโกรธความกลัวความโลภ และตรงนี้ก็เปิดช่องให้ตัว เจ้าตัวร้ายหรือว่าเสียงยุเสียงใหญ่นี้เข้ามา ซึ่งสุดท้ายก็นำมาซึ่งความทุกข์ อาจารย์พุทธทาสนะท่าน พูดเตือนสติได้ดีนะท่านบอกว่า ความสุขหรือความทุกข์ของคนเราเนี่ย มันเกิดจากการที่เรากระทำถูกหรือกระทำผิดต่อสิ่งที่เรียกว่าผัสสะ ก็คือเมื่อมีการกระทบนะ ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง ถ้าเราทำผิดต่อผัสสะหรือทำไม่ถูกเนี่ยก็คือเราไม่มีสติ ก็ปล่อยให้อารมณ์ ก็มาคลองใจ ปล่อยให้ความหลงเกิดขึ้น แล้วก็เลยเปิดช่องให้ ตัวร้ายหรือว่าเสียงยุเสียงแหย่เสียงเสี้ยมเนี่ยเข้ามา ก่อความปั่นป่วนในจิตใจของเรา หรือชักนำเราไปในทางที่ผิดหรือฉุดเราไป ลงไปในความทุกข์ดำดิ่งไปเรื่อยๆ เวลามีความทุกข์เนี่ยเรา มักจะ ไปโทษสิ่งภายนอกนะว่ามันไม่ถูกต้อง นะเช่น รถติดผิดเวลา เขาทำไม่ถูกก็พูดไม่ดี หรือว่า ไอ้เสียง พูดคุยเสียงริงโทนมันดังผิดเวลาผิดที่ผิดกาลเทศะ คนเราเวลาทุกข์ใจเนี่ยโกรธ หงุดหงิดไม่พอใจเนี่ยก็มักจะไปโทษ สิ่งภายนอกว่ามันไม่ถูก หรือไม่งั้นก็ไปเอาถูกเอาผิดกับสิ่งภายนอกเอาถูกเอาผิดกับ อารมณ์ที่มากระทบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะ มันเป็นเพราะเรา ทำไม่ถูกกับผัสสะหรือสิ่งที่มากระทบต่างหาก ความทุกข์ไม่ได้เกิดจาก ข้างนอกมันผิดนะ แต่มันเกิดจากการที่เรากระทำผิดนะต่อ ผัสสะหรือว่าเราไม่มีสตินะเมื่อเกิดผัสสะ หรือพูดรวมๆคือเราไม่รู้จักรักษาใจให้มันถูกต้อง นะพอเราไม่รู้จักรักษาใจมาถูกต้องเราก็พอเกิดทุกข์ขึ้นมาเกิดความโกรธเกิดความไม่พอใจขึ้นมาก็ไปโทษ สิ่งภายนอกว่ามัน เป็นเพราะมันไม่ถูกต้อง พูดไม่ถูกต้องทำไม่ถูกต้อง นะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่า เราไม่ได้รักษาใจให้ถูกต้องต่างหากหรือถ้าพูดให้มันชัดเจนไปก็คือ เราไม่รู้จักมีสติเมื่อ มันเกิดการกระทบหรือเกิดผัสสะ อย่างที่ท่านอาจารย์พุทธาว่าเนี่ยความทุกข์ของคนเราเนี่ย มัน เกิดจากการที่เรา ปฏิบัติไม่ถูกต้องนะต่อผัสสะ ไม่ถูกต้องถ้าพูดให้ชัดเจนเป็นรูปธรรมก็คือ ไม่มีสติเมื่อเกิดผัสสะ เมื่อตากระทบรูปหูได้ยินเสียง ถ้าไม่มีสติก็เกิดความดีใจเสียใจเกิดความยินดียินร้าย เกิดความโกรธ เกิดความหงุดหงิด แล้วเนี่ย มันก็นำมาซึ่งความทุกข์ ทันทีหรือไม่ก็เกิดความทุกข์ตามมาเช่นพอเกิดความอยากได้ ติดใจอยากได้ก็ ไปลักขโมยเขาหรือไปแย่งชิงเขามา หรือว่าโหยหาอะไรอยากได้ อันนี้ก็เกิดทุกข์ขึ้นมา แต่ถ้าว่าเรามีสตินะ มันก็จะ ไอ้ความหลง หรือว่าถูกครอบงำด้วยอารมณ์นี่มันก็ เกิดขึ้นได้ยาก แล้วพอเรามีสติพอมีความรู้สึกตัวนะมันก็ไม่มีทางที่ ตัวร้ายหรือว่า เสียงยุเสียงแย่นี่มันจะ มารบกวนจิตใจเราได้ หรือถึงแม้ว่าเราจะไม่มีสติทันนะ อารมณ์จึงเกิดขึ้นเกิดความยินดีร้าย เกิดความพอใจไม่พอใจ เกิดความหงุดหงิดติดใจขัดใจ แต่ก็ยังไม่สายที่เราจะมีสติ มีสติเห็นอารมณ์ มีสติรู้ทันอารมณ์ ที่เกิดขึ้น หรือ พอเผลอไปแล้วหลงไปแล้วมันมีเสียง ยุเสียงแย่ ตามมาเรามีสตินะ ก็ไม่ปล่อยใจให้ คล้อยตาม เสียงยุเสียงแย่ มันจะหว่านล้อมยังไงใจเราก็ ไม่หลงเชื่อ มันจะยุให้เราลอง เล่นยา เราก็ไม่ทำ มันจะยุให้เราทุจริตนะเราก็ไม่ทำมันจะยุให้เรา โดดลงหน้าผาเราก็ไม่สนใจ มันจะยุให้ ไปดูคลิปโป๊หรือว่าไปมีกิ๊ก มันก็เป็นสักแต่ว่าเสียง ยุที่ไม่มีความหมายต่อจิตใจของเรา อันนี้พอมีสติรู้ทัน จนแม้กระทั่งมันมีเสียงด่าเสียงจ้วงจาบ พระรัตนตรัยด่าครูบาอาจารย์เสียงตำหนิต่อว่าติเตียนพ่อแม่ เราก็เห็นมันรู้ทันมัน แต่ก่อนเนี่ยก็คิดแต่จะไป ต่อสู้นะ เอาชนะมัน กดข่มผลักไสมัน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่พอเรามีสตินะเรารู้จักวิธี ที่จะ ดูมันเฉยๆนะอย่างที่ครูบาอาจารย์เรียกว่ารู้ซื่อๆแล้วมันช่วยได้เยอะนะ คนที่เป็นทุกข์มากเพราะมันมีเสียง ด่าพ่อแม่ ตำหนิติเตียนครูบาอาจารย์หรือจ้วงจับพระรัตนตรัยเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรกับมันนะก็แค่ รับรู้แล้วก็ไม่สนใจมัน มันจะโวยมันจะวายมันจะบ่นยังไงมันจะ พูดยังไงเราก็ไม่สนใจ ที่ทำกันได้เพราะมีสตินะถ้ามีสตินี่มันอดไม่ได้ที่จะไปสู้รบตบมือ กับ ไอ้เสียง ในหัวเหล่านั้น แล้วเราก็พบว่าพอไม่สนใจมันนะแค่รับรู้แต่ไม่สนใจ สุดท้ายเสียงก็ค่อยเบาลงไปเบาลงไป แล้วก็หายไปในที่สุดแต่ก่อนที่มันจะเบาลงไปมันก็จะหาทางยั่วยุ นะ ทำยังไงก็ได้เพื่อให้เราหันไป สู้รบตบมือกับมันแต่พอเราไม่สนใจเพราะเรามีสติ นะ ในสุดก็ค่อยจางหายไป การรับรู้ธรรมารมณ์นะมันก็เป็นผัสสะชนิดหนึ่งนะ การกระทบนี่ไม่ได้กระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายเนี่ยมันมีการกระทบทางใจเมื่อใจไปรับรู้ ความคิดและอารมณ์ แต่ถ้ามีสติ ในการรับรู้หรือเมื่อเกิดผัสสะที่ว่าเนี่ย ไอ้ตัวร้ายหรือเสียงยุเสียงแหย่มันก็ ไม่สามารถจะมีอิทธิพลนะต่อจิตใจของเราได้ อันนี้เป็นวิธีที่จะทำให้ ไอ้เจ้าตัวร้ายที่มันคอยก่อกวนปั่นป่วน ชวนให้เราทำชั่ว หรือว่าฉุดให้เราอยู่ในความทุกข์หรือคอยโบยตีซ้ำเติมเรา มันค่อยๆหมดพิษสงลงไป อันนี้ก็ถือว่า เป็นเพราะเรารู้จักนะ ปฏิบัติถูกต้องนะต่อสิ่งที่เรียกว่าผัสสะอย่างที่ท่านอาจารย์พุทธทาสพูด ต้องฝึกเอาไว้นะ และต้องเห็นความสำคัญนะว่าเมื่อเกิดผัสสะนี้เราจะปฏิบัติให้ถูกต้องได้อย่างไร และการปฏิบัติถูกต้องเนี่ยที่เป็นพื้นฐานสำคัญก็คือการมีสติเมื่อเกิดผัสสะ มีสติเมื่อเกิดการกระทบ ต่อไปเมื่อเกิดเหตุร้าย นะ ไม่ว่าจะเป็น เสื่อมลาภเสื่อมยศนะ มันก็ทำให้ใจเป็นทุกข์ไม่ได้ อย่างที่เราสวดนะในมงคลสูตรเนี่ยตอนสุดท้ายก็บอกเนี่ยเมื่อ โลกธรรมถูกต้องแล้วหรือกระทบแล้วเนี่ยจิตไม่หวั่นไหวไม่เศร้าโศกไม่มีธุลีกิเลส อันนี้เป็นมงคลสูงสุดนะ ซึ่งเราเริ่มต้น ได้นะด้วยการมีสติเมื่อ